สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะ เป็นงานจาก Dragon Ball นะฮะกับ History Box กับตัว Krillin นะฮะก็คือตอนเป็นมาแนะนำตัวกับท่านผู้เฒ่า นี่นี่คือจะเป็นหน้ากล่อง อันนี้ด้านข้าง ด้านหลัง อีกด้านหนึ่ง ด้านบนแล้วก็ ด้านล่างนะฮะ มาเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า อันนี้ในกล่องก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะนี่ ชุบ ตัวก็คือจะมาเป็นถุงถุงเดียวแบบนี้เลยนะฮะ เรามาแกะดูข้างในกัน อันนี้เขาก็จะมีฉากแล้วก็มีตัวมาให้ ตัวฉากก็คือจะทำเหมือนเป็นไดโอรามานิดหน่อยนะฮะคือจะมีถุง นะฮะที่เขาถือมาตอนแรกมีเรือ นี่เขาจะนั่งเรือมาใช่ป่ะก็คือเป็นขอบครึ่งหนึ่งของทะเลกับอีกครึ่งหนึ่งของพื้นดิน แบบนี้จะมีฉากอยู่ด้านหลังนิดหน่อยนี่เป็นก้อนเมฆ นี้นะฮะอันนี้คือตัวฉากเขา ส่วนตัว นี่ก็มาเป็นตัวเล็กๆตัวเดียวเลยก็คือใส่ชุด เหมือนของเส้าหลิน สมัยก่อนเลยนะฮะชุดตามอนิเมะ แรกเริ่มหน้าตาคือเป็นยุคเริ่มต้นของเขาเลยนี่หน้าตากวนกวนนิดหน่อยนี่หน้ายิ้มแห่ นะฮะส่วนด้านหลังนี่เป็นแบบนี้ นะฮะ โอเคตัวอย่างนี้ตัวเดี่ยวเนี่ยยืนเองได้นะฮะนี่เห็นไหมเอ่ย ยืนเองอ่ะมันยืนยืนของมันเองเนี่ยได้อยู่ นะฮะไม่ต้องใช้ฐานได้อยู่อันนี้เขาก็จะมีเป็นรูเสียบเข้าไปกับฐานแบบนี้ นี่เป็นลักษณะแบบนี้ นี่ ก็ถือว่าก็จะครบเป็นฉากรวมโดยประมาณแบบนี้นะฮะถุงนี่แกะออกไม่ออกนะ ถ้าถุงแกะออกได้ก็อาจจะมายืนเดี่ยวๆได้เลยนะฮะอันนี้ นี่ เฮ้ยน่ารักอยู่ตัวนี้ แล้วก็งาน History มันก็จะมีตัวผู้เฒ่าเต่าที่ขี่เต่าอยู่เนาะอันนี้นี่ความสูงเนี่ยอยู่ที่เก้าเซนนะฮะนี่จากพื้นจนถึงหัวเนี่ย นี่จากพื้นถึงหัวเนี่ยอยู่ที่เก้าเซนก็คือไซส์มันไม่ได้ใหญ่นะของงาน History Box ตัวมันจะแบบ เล็กลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะฮะแต่ว่าไปได้รวมมีฉากเพิ่มเข้ามาให้ นะฮะอันนี้นี่ อันนี้ด้านหลัง อืมอันนี้ด้านหน้า อ่าถือว่าน่ารักอยู่ตัวนี้ เอาไปยืนตัวเดี่ยวๆเล่นกับงาน ทั่วไปน่าจะได้อยู่นะเพราะว่าเป็นไซส์เล็กอยู่ นี่ใครชอบตัวนี้นะฮะก็งานของ Banpresto History Box Dragon Ball นะฮะกับตัว Krillin นั่นเองถ้าใครชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ